รวมสินค้า สาม ชิ้นแรกที่ซื้อ ตัวแรกอันนี้อยู่ไหนนะ Body Wash ก็คือครีมอาบน้ำที่ทำให้ดังรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเจอตัวช่วยของคนผิวแห้ง ที่ทำให้รู้สึกว่าใช้แล้วผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้น และที่สำคัญนะ มันเป็น plant based ตัวที่สองที่ได้ใช้ก็คือ อันนี้เลย Glister ยาสีฟันที่ไปบ้านไหนบอกใครเขาก็รู้จัก ยกเว้นเรา เราเพิ่งมารู้จักที่เนี่ยแหละ ใช้แล้วรู้สึกว่าฉันกล้าคุยกับคน น้ำลายไม่บูด ไม่ต้องแบบพูดแบบจ้าโอเคนะอ๋อโอเค แต่เราแบบกล้าพูดแบบเต็มปาก ชิ้นที่สามตัวนี้เลย โปรตีนที่รัก รู้สึกว่าตัวนี้แหละที่ทำให้เราตัดสินใจสุดๆว่า เออฉันทำธุรกิจนี้ได้แล้ว เพราะว่าปัญหาเรื่องสุขภาพของดังมันมีมาตั้งแต่เด็ก แล้วดังรู้สึกว่าเราแก้ไม่ได้เลย เราป่วยง่ายมาก เราป่วยบ่อยมาก แล้วเรากินตัวนี้ตัวนี้ควบคู่กับการที่เราออกกำลังกายอยู่แล้วอะแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความแตกต่างไปในทางที่ดีขึ้นว่าเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นและผิวเราก็ดีขึ้น สามตัวแรกที่ใช้ประทับใจทั้งสามตัว ใครอยากซื้อสินค้า Amway ก็ทักดังมานะ พร้อมได้รับการบริการจากดังด้วย